พบกับผม Toze Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมหาธาตุครับอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทครับ กับอุทัยชัยนาทแต่ตอนนี้ผมอยู่ชัยนาท องค์พระมหาธาตุใช่ครับ นี่ครับ ก็มาที่วัดแห่งนี้ครับจะมี โบราณสถานให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย นะครับผมและมีเหมือนกำแพงอิฐอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ มาเข้ามาด้านในนะครับ ใช่ครับ พุทธาวาส มาด้านนี้ก็มี นี่ครับโอ้มี โอ้หลวงพ่อหลักเมืองครับผมนะครับ มีกำแพงอิฐตรงนี้ด้วยนะครับ นะสวยๆ ใช่ กำแพงแก้ว ใช่ครับ สรรคบุรีบนเส้นทาง เสด็จประพาสรัชกาลที่ห้า ใช่ครับ นี่ครับวิหารหลวงพ่อหมอ นะครับ พระปรางทรงกี่มะเฟืองโหด้านโน้นเลยครับ นี่ครับวัดมหาธาตุ ใช่ครับจะมีประวัติความเป็นมาอยู่นะครับแต่ว่าสีอาจจะจางๆสักนิดนึง นี่ครับ จะมีพระพุทธรูป ใช่ครับ เมื่อกี้เจอเจ้าถิ่นครับเลยต้องย้ายประตูครับมาประตูนี้แทน พระพุทธสันสิทธิ์ นี่ครับ ผมมีด้านนี้ด้วยนะครับ ใช่ครับ ถ้าเข้าทางด้านเมื่อกี้ได้นี่ก็จะเจอพระพุทธรูปเพิ่มอีก เนี่ยครับ โหดู ด้านหลังนี่เป็นธนาคารกสิกรไทยเลยนะ ใช่ครับ โหมีซุ้ม อืม สวยๆครับ อ๋อ นี่ครับพระพุทธสันสิทธิ์ ใช่ครับโหอยู่ด้านใน ขออนุญาตนะครับ ด้านนี้นะครับผม ครับ อื้อฮือเป็นลายสวยมากเลย อื้อฮือนี่ โบราณสถาน ใช่ครับ นี่อันนี้ก็สวยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าตรงขาวๆเนี่ยครับตรงกลีบเฟือง ใช่ ใช่ครับ ต้อง จริงๆต้องให้เครดิตทั้งเมืองโบราณ ที่ guideline ให้ผม ทำให้ผมรู้ว่าเจดีย์ทรงนี้อยู่ที่ชัยนาทผมเลยต้องมาชัยนาท สวยมาก ใช่ อื้อฮือ สวยครับ อาจจะมีต้นไม้ ใบไม้บังสักนิดหนึ่ง แต่ถือว่าสวยมาก อื้อฮือ อันนี้ครับ พระพุทธรูป โอ้โฮ สวยๆ อืมด้านนี้ นะครับ ใช่ สวยมากๆ อื้อฮือ ด้านนี้มีอีกนะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ สนใจแล้วก็แวะมาได้เลยครับที่วัดมหาธาตุ เดินเดินก็ระวังเจ้าถิ่นสักนิดนึงครับ รู้หน้าไม่รู้ใคร <chuckles> ใช่ นะ เกือบแล้วเชียวเมื่อกี้ เนี่ยครับ โอ้โห อื้อฮือ สวยมากๆนะ ตอนแรกผมนึกว่าชัยนาทไม่มีแบบนี้นะ มีครับ โอ้โห ใช่ใช่ แล้วก็ โหมีด้านปลายนี่ก็สวย เพราะด้านหนึ่งก็ติดถนนแล้ว นี่ครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลย ของทาง วัดมหาธาตุ นะ มาแล้วไม่เห็นตำแหน่งนี้นี่ไม่ได้เลย ตรงนี้สำคัญสุดเลย นะครับ คือเจดีย์ทรงกลีบมะเฟือง นะครับ สวยงามมากๆ และเนี่ยครับ เจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองที่ เอาไปจำลองที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆ นะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ามาพบกับผมต่อ นะครับ ผมกับไทยแลนด์แม็กเทศสุดขีดที่ชัยนาทครับ